เป็นไงบ้างครับ
แฟร์เวย์กลางแฟร์เวย์เลยครับ
feeling เป็นไงครับ
ตรงเป๊ะเลยครับ
เป็นไงครับ
fade ขวาเข้า ชายชายป่าครับ
อ๋อ
ก็
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันครับว่า
ว่าจะกี่หลา
ว่า Wayo จะทิ้งกี่หลาครับ Wayo ได้ระยะไกลขึ้นสิบหลาครับ
หลุมสองใช่ไหมฮะ
นี่ตีด้วย Wayo เหล็กเจ็ดนะครับ จะตีวางช็อตสองของพาห้าครับ
ผลงานเป็นไงครับ
ก็ ตรงเป๊ะครับ <laughs> กลางแฟร์เวย์ครับ เมื่อกี้ชุดเดิมตีออกจาก rough นะครับ ใช้เหล็กเจ็ดก็ตกแล้วค่อนข้างวิ่ง ส่วน Wayo ก็ตีจากแฟร์เวย์ตกแล้วก็หยุดเลยระยะออกมาก็เลย Wayo จะไกลกว่านิดนึงอะครับ อ่าชุดเดิมจะเลือกเหล็กเก้านะครับ
ออนเหมือนกัน
Wayo เอา pitching ครับ
Wayo ใช้อะไรนะครับ
อ่า Wayo จะเลือก pitching ครับ
โอ้โห ข้างธงเลยครับ ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ผลงานดีมากครับ ก็คือลูกพุ่งตรงเป๊ะแล้วก็ ตกแล้วก็มีสปินนิดๆครับ ชุดเดิมนะครับใช้เหล็กเก้าระยะหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ ตีออกไปแล้วมันพุ่งตรงไปแล้วก็คล้ายๆมี ออกแนวดอซ้ายอะครับ ตกแล้วมันก็จะวิ่งนิดหน่อย ส่วน ของ Wayo เลือกใช้ pitching ระยะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ ลูกพุ่งตรงดีแล้วก็ตกปุ๊บ มี spin อยู่เลยตกแล้วคือลูกมันไม่ดิ้นออกซ้ายอะครับหมายถึงว่า ลูกมันไม่ดอครับก็คือ ตกแล้วมันค่อนข้างนิ่งดีอ่ะ มาดูจุดตกกันนะครับก็ชุดเดิมตกแล้วก็วิ่งมาประมาณสักสิบ สิบห้าหลาครับลูกมาอยู่ที่ตรงนี้ส่วนของ Wayo ก็คือตกปุ๊บก็อยู่เลย
โอ้เพราะฉะนั้น carry ใกล้ๆกันฮะก็คือ
ก็คือ carry carry เหล็กเก้ากับ pitching carry ใกล้ๆกันแต่ว่าของ Wayo ก็คือตกแล้วก็หยุดเลย
ตกแล้วหยุด อืม
แล้วก็ส่วน ของชุดเดิมก็ตกแล้วมันวิ่งหน้ามาอีกสักสิบห้าหลาครับ
โอ้โห เกือบเบอร์ดี้นะครับ เดินมารายงานผลหน่อย
Wayo ได้ tap in เบอร์ดี้ไปนะครับแล้วก็ ชุดเดิมก็ putt ระยะยาวหน่อยก็ได้พาร์ เมื่อกี้นะครับ อของ Wayo ใช้ pitching แล้วก็ของชุดเดิมใช้เหล็กเก้า ก็คือ Wayo ใช้เหล็กสั้นลงไปเบอร์หนึ่งก็เลยทำให้การตีเนี่ยมันแม่นยำขึ้นตกแล้วก็มี spin ตกแล้วก็คืออยู่เลย ส่วนชุดเดิมเนี่ยใช้เหล็กเก้า พอตกแล้วเนี่ย spin เหมือน spin ค่อนข้างน้อยตกแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ทิศทางเนี่ยออกจะออกแนวดอซ้ายหน่อย ซึ่งอาจจะเป็นเกิดจาก การที่ชุดเดิมเนี่ยหน้าเหล็กมันจะปิดกว่าไอตัว Wayo แล้วไอตัว Wayo เนี่ย หน้าเหล็กมันจะค่อนข้างไม่ค่อยไม่ค่อยปิดมากครับก็เลย ตีแล้วค่อนข้างตรง